สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ดอนน่าจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับ Facebook Page ของเราค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปที่หน้า Facebook Feed ค่ะ ซึ่งแอปนี้มีชื่อว่า Facebook Suit ค่ะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Play Store หรือว่า App Store เลยนะคะ แล้วค้นหาคำว่า Facebook Suit ค่ะ พอเราเจอแล้วก็กดติดตั้งเลยค่ะ แล้วก็กดเปิดขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นล็อกอิน Facebook ของเราค่ะ พอเข้าสู่ระบบแล้ว ก็ให้กดเริ่มต้นใช้งานค่ะ แล้วกดถัดไป กดถัดไปค่ะ แล้วกดเรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นหน้าเพจของเราเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าทุกคนมีเพจหลายอันนะคะ ให้จิ้มไปที่คำว่าหน้าหลักข้างบนตรงกลางนะคะ แล้วทุกคนก็จะเห็นเพจของเราที่มีทั้งหมดค่ะ ค่ะ แอปพลิเคชัน Facebook Suit ตัวนี้เหมาะสำหรับการใช้งานคนที่ทำออนไลน์ที่มีเพจในการโพสต์หรือโปรโมทหรือการยิงแอดโฆษณาค่ะ ทำให้เราง่ายสะดวกในการใช้งาน Facebook Page ค่ะ ค่ะ คลิปการแนะนำ Appication ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ